ครั้งที่ 5 แล้วนะคะ วง ที่มาในวันนี้เนี่ยโอ้โห เห็นข้างหลังก็น่าจะรู้แล้วว่าเป็นวงสตริงเนาะวันนี้เนี่ยเรามีกันทั้งหมดได้เลยนะคะ วงที่ 2 เนี่ย Giant Kai วงที่ 3 DS Band แล้วก็ตรงซิงนะคะ โอ้โห มากันพร้อมขนาดนี้
ได้ยินไหม หัวใจฉัน มันกำลังบอกรักรักเธออยู่แต่ฉันไม่อาจจะเปิดเผยใจออกไปให้ใครได้รู้ ได้ยินไหม หัวใจฉันยังคอยอยู่ตรงนั้นเธอ ได้ยินบ้างไหม ได้ยินหรือเปล่าหนึ่งคำที่มันล้นใจ ใกล้กันแค่นี้ได้ยินบ้างไหม มันยังไง ว่าเธอจะได้ยิน ฉันมองทุกทุกวัน เป็นคนเดียวที่ฉันฝันใจ ห้ามใจเอาไว้ อาจหวนคืนมา ไม่บอกลาจากหัวใจที่ไม่มี
นะคะ สุดยอดจริงๆอ่ะเรา น้องไหนๆน้องมาทั้งทีเนาะเราก็ต้องมีของอะไรเล็กๆน้อยๆให้สักหน่อย นี่นะคะเราก็จะมีเกียรติบัตรแล้วก็ทุนการศึกษาเล็กๆน้อยๆให้กับ
ก็ขอบคุณคณะผู้ปกครองนะครับ แล้วก็รวมถึงนักดนตรีที่เป็นเยาวชนของเรามาแสดงออกในวันนี้ วันนี้เสียงเราแหบมากนะครั้งที่ 5 แล้วใช่ไหมครับน้องพันธุ์
ใช่ค่ะครั้งที่ 5 แล้ว
ดีไหม ครั้งที่ 1เราก็ร้องเพลง
ใช่เป็นวงสตริง
ครั้งที่ 2 ร้องเพลง ครั้งที่ 3ทำถ้าเกิดเสียงเดือดความเดือดร้อนหรือยังไงก็อย่าเพิ่งบ่นเราผมก็อยากพยายามทำให้ เป็นสีสันของอำเภอสัตหีบนะครับ อยากให้เยาวชนของเรามาแสดงออก ซึ่งเยาวชนอำเภอสัตหีบของเรานะครับ มีความสามารถอย่างที่ทุกท่านเห็นใน 4 ครั้งที่ผ่านมานี้ ซึ่งครั้งนี้จะเป็นครั้งที่ 5 แล้ว แล้วจะไม่ใช่ครั้งสุดท้ายแล้วผมแล้วก็ภาครวมถึงตลาด700ไร่นะครับน้องพานแล้วก็ Dental Story ห้างทองสุภัตตาและผมดรเอผู้แทนราษฎรก็พร้อมที่จะ สนับสนุน
ตกลงว่าเธอจะเอายังไงกับฉันไม่รู้เธอมาแบบไหน เธอจะดีหรือเธอจะร้ายบอกฉันหน่อยไม่เข้าใจ ว่าใจจริงๆของเธอต้องการสิ่งใด จะร้าย ไม่อยากเสียใจเสียรู้ว่าต้องการใจทั้งที่แสนจะทรมานขอแค่ ปัจจุบันส่วนฉันนั้นเป็นอดีต กอดฉันให้นานๆได้ไหม สุดท้ายคือ ไม่รักเธอกันแล้ว โอ้ยเนาะ สมาชิกคนที่สามครับมือกีตาร์คนแรกของเรามีชื่อว่าพี่ภูค่ะ ตาติได้ใจนะหนุ่มตีร้องไห้ฉันขอสัญญา จะไม่ร้องไห้ เธอบอกใจ หากว่ารักอะไร ฉันจะภูมิใจฉันจะภูมิใจไม่ยอมแพ้ ใส่ชีวิตให้มันสุดแรง
มาจากโรงเรียนสยามดนตรีเหมือนกันครับ
ดนตรีสยามซอยจามกม2
อ่า นั่นแหละครับ
ไปละกลับละไป
เป็นจังไหนละน้องความหักเป็นจังไหนละน้องความหักที่เคยหอมเคยกอดเคยหอดแล้วน้องหัวใจสัญญาไว้สิมามันมามาเลยทั้งนั้นฝ่ายังมาต้องเจอ วันคืนเหล่านั้นฉันมีความหมาย วันจันทร์และก็นั้นฉันดูหมดรัก วันจันทร์และก็ฟ้าแสนไกล กลับมาได้ไหม ให้เพียงที่ลง ใจ ที่จะความฝันนั้นคงเป็นเพียงตามเส้นทางนี้ฉันยังมีจุดหมายที่แสงความไร จะไม่ ท่อนนี้ให้พี่เจ
ขอไปเลยไป ขอไปไกล
But that's to you, I know you said I never to never to again. You promised me But I set fire to the rain, watch it burn, inside that you said. Let it burn white right across the rock, it's screaming out your name, your name. I set fire to
พอดีว่าอยู่ทับกันสองวงเลย ถ่ายรูปด้วย อร่อย
ไม่ตาย เพราะฉันต้องอยู่อีกนาน หากจะตายก็ตายไปแล้ว เจ็บอีกทีจะสักเท่าไหร ใจนั้นเจ็บมาแล้วกี่ครั้ง จะช้ำแค่ไหนไม่เห็นมันตายสักที ขอเสียงให้มือโซโล่หน่อยครับผม จำอย่างนั้น คงตามใจ เจ็บยังไงไปแล้ว เจ็บอีกทีจะสักเท่าไหร
ต้องพึ่งพาเสียงเพลงกลองนำฟังแต่ละความหลังยังจำก็สู้ทนทำเก็บงำมาหลาย
ลงข้างหน้านะครับ